สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเราสองคนนะคะ ไม่เจอกันหนึ่งวันลืมกันไปหรือยังคะแอมมี่ค่ะ
และอ้อค่ะ
และวันนี้แน่นอนว่าทุกคนอยู่กับ Epson New Life in a New Normal เดินทางกันมาถึง อี พี สาม แล้วค่ะผม
ใช่แล้วค่ะ จากที่ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศด้านหลังนะคะสีสันสวยสดใสแบบนี้
วู้ ฮู้
แล้วก็รวมไปถึงเราสองคนแหมแต่งตัวธีมนี้จะเป็นธีมอื่นไปไม่ได้เลย นอกจากธีมคริสต์มาสนั่นเอง
อ่า ถูกต้องแล้ว
กับ Epson Celebrating Christmas in the New Normal ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราทั้งสองคนค่ะ จะนำเทคโนโลยีดีๆจาก Epson นะคะ มาแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าเทคโนโลยีของ Epson เนี่ยจะช่วยอำนวยความสะดวกนะคะ รวมไปถึงสร้างสรรค์ความสนุกสนานในยุค New Normal แบบนี้ได้ยังไงกันบ้างค่ะ
ถูกต้องค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลพระรามสอง แหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ค่ะ
เอว่าแต่มาที่เซ็นทรัลแบบนี้มีอะไรหรือเปล่าอ้อ
จะบอกว่าใกล้จะถึงวันหยุดยาวแบบนี้มี
อ๋อ
แต่เราสองคนนะยังเคลียร์งานกันไม่เสร็จเลย
คิดแล้วปวดหัวมากเลย
ใช่ไหม เวลาไปเที่ยวเราก็จะไม่สบายใจถูกไหม
ใช
เพ่ราะฉะนั้นวันนี้อ้อก็เลยพามี่มา อยากจะให้พี่มาแนะนำร้านดีๆ ที่มีเครื่องพิมพ์ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานให้กับเรา
อืม
ให้เสร็จงานเคลียร์งานได้เร็วขึ้น
อ่า
มี่มีแนะนำปะ
อ่ะถ้าอย่างนี้มาถูกทางจ้ะเพราะว่าที่นี่นะมี่รู้จักอยู่ร้านหนึ่ง
ร้านไหน
พี่เขาแนะนำดีมากแล้วเครื่องพิมพ์คือมีเยอะมากอ้อเออ
วิ ใช่ไหม ไปกันเลยปะ
ไปกันเลยดีกว่า
Let's go
และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่ ไอ ที City เซ็นทรัลพระรามสองอยู่กับเราพร้อมพี่เบลแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่เบล
สวัสดีค่ะพี่เบ ล
อย่างนี้ค่ะพี่เบลคือวันนี้มี่พาอ้อมาหาพี่เบลเพราะว่านางอยากจะไปวันหยุดยาวคริสต์มาสปีใหม่แบบสบายใจ
ใช
ก็เลยอ่ยากได้ปรินเตอร์สักเครื่องหนึ่งเนี่ยเพื่อจะช่วยเคลียร์เอกสารในช่วงที่นางไม่อยู่ ก็เลยอยากให้พี่เบลแนะนำหน่อย
พอดีในช่วงนี้อ้อมีเอกสารที่ต้องเคลียร์เยอะมากๆเลย ทั้งงานพิมพ์งานสแกนหัวหมุนไปหมดแล้วอะพี่เบลค่ะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นพี่เบลมีรุ่นไหนที่แนะนำอ้อบ้างไหมคะ
ได้เลย งั้นเดี๋ยวตามเบลเข้าไปชมสินค้าด้านในเลยนะคะ
โอเค ตามไปเลย
ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นนะคะ R Epson EcoTank แอล
อ่า
จี สองหกศูนย์ นะคะ
อืม
ฟังก์ชันการใช้งานจะเป็น All in One ปริ้นได้ สแกนได้ แล้วก็ถ่ายเอกสารได้ ข้อดีของตัวนี้เลยนะคะ จะสามารถพิมพ์งานสองหน้าอัตโนมัติได้ด้วยค่ะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยประหยัดกระดาษไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
แต่ก็ยังประหยัดเวลาด้วยเออ
จะมีหน้าจอ แอล ซี ดี ซึ่งเราก็สามารถสั่งงานผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยง่ายๆค่ะ ในส่วนของหมึกนะคะ ตัวนี้สีดำเนี่ยจะเป็นหมึกกันน้ำด้วย ตัวนี้มี
ค่ะ
Wi-Fi สามารถ พิมพ์งานผ่านสมาร์ทโฟน ผ่านแอปพลิเคชันแบบ
ค่ะ
Epson Connect ได้ด้วยค่ะ
โอ้โห สั่งงานผ่านทาง Android มือถือของเราได้เลย
ใช่ค่ะ
ดีจังเลยเนาะอ้อสะดวกเนาะโอ
ดีมากใช่ จะบอกว่าตร้งใจมาก ๆ เลยค่ะพี่เบลค่ะ อยากจะเห็นคุณภาพของการพิมพ์แล้วอะค่ะพี่เบล เดี๋ยวยังไงรบกวนพี่เบลอะช่วยสาธิตวิธีการพิมพ์สองหน้าอัตโนมัติให้อ้อดูหน่อยได้ไหม ว่าจะเป็นแบบไหนอะค่ะ
โอเค ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเบลจะพิมพ์เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ
โอเค
อ่าพิมพ์ผ่านแอป Epson Smart Panel ค่ะ
อันนี้รับประกันเท่าไหร่ครับ
อันนี้รับประกันอยู่ที่ สอง ปีหรือ สามหมื่น แผ่นนะคะ
อ๋อโอเคครับ ครับ
สวัสดีค
สวัสดีค่ะขออนุญา
ครับสวัสดี
่ะ
ต อุ้ยเดี๋ยว
ครับ
안녕하세요
เออเดี๋ยว
อันยอง
คนคนไทยไหมคะหรือเกาหลี
ครับ คนไทยครับ
โอ
คนไทยคุณนึกว่าเกาหลี
้ย หน้าตาโอปป้ามากเลยค่ะเออ
เนาะโอป้า ชื่ออะไรคะ
อ่าชื่อใหญ่ครับ
อ๋อ
พี่ยาย พี่ยายค่ะ วันนี้แอบเห็นว่ามาซื้อเครื่องปริ้น Epson นะคะ
อืม
พอดีว่าที่บ้านมีอยู่แล้วเครื่องหนึ่งแต่ว่ามันต้องการใช้เพิ่มครับ
คือเครื่องแรกอะก็เป็น
ครับ
Epson ใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
คะแล้วเครื่องนี้ก็ยังใช้
ใช่ครับ
Epson อยู่ อ่าแสดงว่าของเขาดีจริง
เนี่ย โอ้ย ชอบชอบ
เพราะมันสะดวกสบายดีครับ
ๆอ่า
มันใช้งานได้หลายๆอย่าง
อ๋อ
โอเค
ก็ต้องมีเครื่องสองอะเนอะ
ใช
เดี๋ยวเครื่องสามก็ตามมาใช่ไหมคะ
่
ใช่ครับ
นี่อ่ะลูกค้าพี่เบลก็อย่างเงี้ยน่ารัก
ลูกค้าพี่เบล ยังไงฝากพี่เบลด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ใหญ่มากเลยนะค
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ไม่รบกวนแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไม่รบกวนแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เบลมากเลยนะคะ ที่ช่วยสาธิตสินค้าด้วยแล้วก็แนะนำข้อมูลดีๆให้กับเราทั้งสองคนด้วยค่ะ
ใช่แล้วเราจะบอกว่าตอบโจทย์ครบทุกความต้องการของเราเลยอ่ะ
ถูกต้องแล้ว พี่เบลคะถ้าสมมติว่ามีเพื่อนๆเนี่ยสนใจอยากจะได้เครื่องพิมพ์ที่ครบครันคุ้มค่าแบบนี้บ้างเนี่ยสามารถติดต่อ ไอ ที City ได้ทางไหนบ้างคะ
ก็คือจะมีช่องทางออนไลน์นะคะ อยู่ร้านค้าใน Shopee เนี่ยชื่อ ไอ ที City ตรงตัวเลยค่ะ แล้วก็ ไอ ที City สาขาเซ็นทรัลพระรามสองเนี่ยอยู่ที่ชั้น สาม นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ สอง แปด เจ็ด สอง สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ค่ะ โปรโมชั่นดีๆ ก็จะมีเป็นบัตรเครดิตนะคะ ที่ร่วมรายการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ หก เดือนถึง สิบ เดือนค่ะ แล้วแต่รุ่นค่ะ
นี่เลิศมากเลย
โอ้ ต้องขอบคุณพี่เบลมาก ๆ เลยค่ะ งั้นวันนี้เราสองคนไม่กวนพี่เบลแล้วกันเนาะ ต้องขอบคุณพี่เบลค่ะ ที่แนะนำเครื่องปรินเตอร์ดี ๆ แบบนี้ให้เราทั้งสองคนกับ Epson EcoTank แอล สี่สองหกศูนย์ แบบนี้ค่ะ ต้องขอบคุณพี่เบลมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เบลค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะมาชมการสาธิตวิธีการใช้งาน Epson Printer แบบนี้ อย่าลืมมาสัมผัสสินค้าจริงได้ที่ ไอ ที City เซ็นทรัลพระรามสองแห่งนี้ค่ะ เป็นไงอ้อวันนี้ได้เครื่องพิมพ์สมใจเลยสิ
จะบอกว่าถูกใจมากๆแผนเที่ยวในคราวนี้จะบอกว่าเราเที่ยวกันแบบชิลๆหายห่วงหายกังวลแล้วอ่ะมี่
อ่า อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนจ้ะก่อนจะไปคิดถึงแผนเที่ยว
ยังไง
ตอนนี้มาแจกของรางวัลให้ผู้ชมทางบ้านกันก่อนดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชมเราอยู่ตอบคำถามได้แน่ๆนะคะคำถามในวันนี้ถามอะไรดีไหม
จ้า ถามว่า
ถามว่าเครื่องพิมพ์ Epson EcoTank แอล สี่สองหกศูนย์ที่เราได้สาธิตไปเมื่อสักครู่นี้อ่ะ
เออ ครับผม
มีฟังก์ชันอะไรที่ช่วยในเรื่องของการประหยัดกระดาษแล้วก็ประหยัดเวลาในการพิมพ์
นี
ใคร่ตอบได้พิมพ์คำตอบของคุณมาใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลย
ใช่แล้วนะคะ ซึ่ง ห้า ท่านแรกที่ตอบถูกนะคะ จะได้รับแก้วน้ำสุดคิ้ว เหมาะกับเทศกาลคริสต์มาสแบบนี้ไว้ไปครองถึงที่บ้านเลยจ้า
เอ๊ ง่ายๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยนะคุณขา
ใช่แล้วกิ้ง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 
เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมสนุกๆมีเกมแล้วก็มีของรางวัลมาแจกแบบนี้อีกเพียบในทุกวันเลย
ถูกต้อง
ช่วงเวลาบ่ายโมงตรงค่ะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะ
และในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเวลาบ่ายโมงตรง อย่าลืมมาเจอมี่และอ้อที่ Facebook Epson Thailand นะคะ มาดูกันค่ะว่ามี่และอ้อเนี่ยจะแนะนำไอเดียดีๆนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์สุดเจ๋งนะ จาก Epson ที่เหมาะกับเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้ใช้อะไรกันได้บ้าง มาดูกันค่ะ
แล้วเจอกั
เย้
น เย้